สวัสดีครับคุณผู้ฟังช่อง Scary Podcast ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำมาเรื่องราวต่างๆที่มีความหลอนความน่ากลัวความลึกลับ ทั้งเรื่องภูตผีวิญญาณเรื่องของคนและสถานที่ต่างๆมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ วันนี้ผมมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านสี่เสาเทเวศร์เป็นหนึ่งในสถานที่ร้างและมีชื่อเสียงโด่งดังในด้านความลึกลับและความหลอนในกรุงเทพ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านเทเวศร์ซึ่งเป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีความสำคัญเชิงวัฒนธรรม บ้านสี่เสาเทเวศร์เต็มไปด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณและพลังงานลึกลับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ทั้งผู้อยู่อาศัยเก่าแก่และเคยเป็นที่อยู่ของนายกคนไทยคนหนึ่งเรื่องราวและประวัติความลี้ลับของสถานที่นี้จะเป็นยังไงไปรับฟังกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ประวัติของบ้านสี่เสาเทเวศร์บ้านสี่เสาเทเวศร์เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และการเมืองของประเทศไทยเป็นบ้านพักของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีคนสำคัญของประเทศไทยที่ดำรงตำแหน่งระหว่างปีพ.ศ. 2501 ถึง 2506 บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านเทเวศร์บนถนนศรีอยุธยาใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา บ้านสี่เสาเทเวศร์ได้รับการขนานนามตามเสาที่หน้าบ้านทั้งสี่ต้นซึ่งเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้ ตัวบ้านมีความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความสง่างามในสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ ทำให้เหมือนกลายเป็นชื่อบ้านหลังนี้ไปโดยปริยาย บ้านหลังนี้ไม่เพียงแต่เป็นที่พักอาศัยส่วนบุคคลของจอมพลสฤษดิ์แต่ยังเป็นศูนย์กลางของการเมืองไทยในยุคนั้นเพราะมีการประชุมและพูดคุยเรื่องการบริหารบ้านเมืองที่นี่ บ้านสี่เสาเทเวศร์จึงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของยุคเผด็จการในประเทศไทยจอมพลสฤษดิ์เป็นผู้ที่ได้ทำการปฏิวัติรัฐประหารหลายครั้งและมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านสี่เสาเทเวศร์ในแง่ของความลึกลับและตำนานบางคนเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีสิ่งเร้นลับหรือพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณของจอมพลสฤษดิ์และมีรายงานว่าผู้ที่เคยอาศัยอยู่หรือมาเยี่ยมชมที่นี่มักจะรู้สึกถึงความไม่ปกติหรือเห็นสิ่งลี้ลับ หลังจากการเสียชีวิตของจอมพลสฤษดิ์ในปีพ.ศ. 2506 บ้านสี่เสาเทเวศร์ยังคงมีบทบาททางการเมืองอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะถูกปล่อยทิ้งร้างและไม่ได้ใช้งานต่อไป เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับบ้านสี่เสาเทเวศร์คือการปรากฏตัวของวิญญาณจอมพลสฤษดิ์เองมีรายงานว่าหลังจากการเสียชีวิตของเขาในปีพ.ศ. 2506 ผู้คนที่อาศัยอยู่หรือมาเยี่ยมชมที่บ้านหลังนี้เคยพบเห็นหรือรู้สึกถึงพลังงานลึกลับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจอมพลสฤษดิ์ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน หลายคนอ้างว่าได้ยินเสียงพูดคุย หรือเสียงเคลื่อนไหวของสิ่งของภายในบ้านในช่วงเวลากลางคืน โดยที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น บ้างก็ว่ามักมีเกี่ยวกับวิญญาณของผู้อยู่อาศัยเดิม มีคนเชื่อว่าวิญญาณของเจ้าของบ้าน หรือสมาชิกในครอบครัวของเขายังคงอยู่ในบ้านหลังนี้ หลายคนเล่าว่าได้พบเจอวิญญาณของชายสูงวัยในชุดไทยโบราณ เดินอยู่ในบ้าน โดยเฉพาะในบริเวณที่มีเสาสี่ต้น ซึ่งเป็นจุดเด่นของบ้าน บางคนที่เข้ามาในบริเวณบ้านในเวลากลางคืน รายงานว่าได้เห็นวิญญาณของผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนคนรับใช้ในยุคสมัยก่อน เดินอยู่รอบๆบ้านและหายตัวไปอย่างลึกลับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าว่าผู้ที่เข้ามาในบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือมีเจตนาที่ไม่ดี มักจะพบกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว เช่น การถูกสะกดจิตให้รู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ หรือรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างติดตาม หรือจับตัวพวกเขาโดยที่ไม่เห็นในสิ่งนั้น นอกจากเรื่องเล่าวิญญาณแล้ว บ้านร้างสี่เสาเทเวศร์ยังเต็มไปด้วยพลังงานลึกลับ ที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นสัญญาของสิ่งเหนือธรรมชาติ หลายคนที่เข้าไปในบ้านบอกว่าเกิดความรู้สึกหวาดกลัว หรือรู้สึกถึงการจับจ้องโดยบางสิ่งที่มองไม่เห็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นกล้องถ่ายรูป หรือเครื่องบันทึกเสียง มักจะทำงานผิดปกติเมื่อเข้ามาใกล้บ้าน การสำรวจบ้านในเวลากลางคืน มักทำให้ผู้ที่กล้าท้าทายเกิดอาการแปลกๆ เช่น รู้สึกหัวใจเต้นเร็วขึ้นอย่างผิดปกติ หายใจไม่สะดวก หรือแม้แต่การเกิดอาการวิงเวียนศีรษะโดยไม่ทราบสาเหตุ นักสำรวจลี้ลับบางกลุ่มได้ใช้เครื่องมือจับภาพพลังงาน หรือเครื่องบันทึกเสียง EVP เพื่อค้นหาหลักฐานของสิ่งเหนือธรรมชาติในบ้านหลังนี้ และหลายครั้งที่พวกเขาก็บันทึกเสียงประหลาดหรือจับภาพของเงาที่ปรากฏขึ้นได้ การล่าท้าผีในบ้านสี่เสาเทเวศร์กลายเป็นหัวข้อที่มีการพูดถึงมากในวงการผู้ที่สนใจเรื่องลี้ลับและเรื่องเหนือธรรมชาติ เนื่องจากบ้านสี่เสาเทเวศร์มีตำนานหลอนมากมายเกี่ยวกับวิญญาณของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นจุดสนใจสำหรับผู้ที่ชอบเข้ามาสำรวจสถานที่ที่มีเรื่องราวผีและพลังงานลึกลับ แม้ในความเป็นจริง บ้านสี่เสาเทเวศร์จะไม่ได้เปิดให้สาธารณชนเข้าไปเยี่ยมชม หรือทำกิจกรรมอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวลือหรือเรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับกลุ่มคนที่พยายามลักลอบเข้าไปทำกิจกรรมล่าท้าผีในบ้านหลังนี้ ด้วยความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ และมีพลังงานลึกลับซ่อนอยู่ บ้านสี่เสาเทเวศร์ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ทำให้การเข้าไปในบ้านหลังนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเรื่องที่ยาก แต่สำหรับคนที่ต้องการล่าท้าผี บางคนได้ลักลอบเข้าไปในเวลากลางคืน โดยเฉพาะช่วงที่ไม่มีคนดูแล และอ้างว่าได้พบเจอประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น เสียงฝีเท้าลึกลับ เสียงกระซิบ หรือความรู้สึกของการถูกติดตามโดยวิญญาณที่ไม่อาจมองเห็น กลุ่มคนเหล่านี้จะนำกล้องถ่ายภาพและอุปกรณ์บันทึกเสียง เข้าไปเพื่อพยายามจับภาพหรือเสียงของสิ่งลี้ลับ บางคนสามารถจับภาพเงามืด หรือได้ยินเสียงพูดคุยที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของใคร นอกจากนี้ บางคนยังรายงานว่าอุปกรณ์บันทึกเสียงของพวกเขา มีการแสดงสัญญาณผิดปกติ หรือหยุดทำงานทันทีเมื่อพวกเขาเข้ามาในบ้าน ผู้ที่เคยลักลอบเข้าไปล่าท้าผีในบ้านสี่เสาเทเวศร์มักจะเล่าเรื่องประสบการณ์ที่น่าขนหัวลุก บางคนเล่าว่าเมื่อเขาเดินสำรวจบ้าน พวกเขาจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นตามอยู่ตลอดเวลา บางครั้งยังรู้สึกถึงการสัมผัสหรือกระแทกจากสิ่งที่มองไม่เห็น บางคนถึงกับเจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุหลังจากออกมาจากบ้าน ซึ่งทำให้เกิดความเชื่อว่าเป็นผลจากการท้าทายสิ่งเร้นลับภายในบ้าน หนึ่งในข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับบ้านสี่เสาเทเวศร์คือเรื่องของคำสาปที่เชื่อมโยงกับจอมพลสฤษดิ์ มีการเล่าต่อกันว่าผู้ที่เข้ามาท้าทายหรือไม่เคารพสถานที่นี้จะถูกคำสาปหรือเคราะห์ร้ายติดตาม บางคนที่เคยเข้ามาในบ้านหลังนี้รายงานว่าพวกเขาเจอเรื่องไม่ดีตามมา เช่น การเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน หรือประสบปัญหาในชีวิตส่วนตัวหลังจากออกจากบ้านสี่เสาเทเวศร์ การล่าท้าผีในสถานที่ เช่นบ้านสี่เสาเทเวศร์อาจไม่เป็นเพียงแต่การเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับ แต่ยังมีความเสี่ยงทางกฎหมาย เนื่องจากบ้านนี้ไม่ได้เปิดให้สาธารณชนเข้าไปเยี่ยมชม มีความพยายามหลายครั้งจากเจ้าของบ้านและกลุ่มอนุรักษ์ที่จะฟื้นฟูบ้านสี่เสาเทเวศร์ให้กลับมาใช้งานได้ปกติ บางครั้งมีการพิจารณาแปลงโฉมให้เป็นพิพิธภัณฑ์หรือสถานที่ทางวัฒนธรรม เนื่องจากบ้านนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตาม ความพยายามในการฟื้นฟูบ้านมักถูกขัดขวางจากปัจจัยต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องทางด้านการเมือง การเงิน และความขัดแย้งเรื่องประวัติศาสตร์ บ้านสี่เสาเทเวศร์เป็นที่พักของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งมีบทบาทสำคัญในยุคเผด็จการทหารในประเทศไทย และการเมืองในยุคนี้ถือเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงและวิจารณ์เป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะมีบทบาทในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจ แต่การปกครองของเขายังเต็มไปด้วยการจำกัดสิทธิเสรีภาพ การจับกุมผู้เห็นต่างทางการเมือง และการบริหารงานในลักษณะเผด็จการ สิ่งนี้ทำให้บ้านสี่เสาเทเวศร์ถูกมองในแง่ลบจากบางฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับประวัติศาสตร์ในยุคนั้น การฟื้นฟูบ้านที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญทางการเมือง ซึ่งมีบทบาทที่ขัดแย้งในประวัติศาสตร์ ย่อมส่งผลต่อความคิดเห็นและการสนับสนุนจากประชาชนและรัฐบาล ดังนั้น การสนับสนุนทางการเมืองที่ขาดแคลนอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การฟื้นฟูบ้านหลังนี้ไม่สำเร็จ สาเหตุต่อไป ปัญหาทางการเงินและงบประมาณ การฟื้นฟูอาคารเก่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากต้องใช้การบูรณะโครงสร้างเดิม รวมถึงการอนุรักษ์ทางสถาปัตยกรรมให้คงสภาพเดิม อีกทั้งยังต้องดูแลรักษาให้เหมาะสมกับการใช้งานใหม่ เช่น การเปลี่ยนพิพิธภัณฑ์หรือแหล่งเรียนรู้ การขาดแคลนงบประมาณและการสนับสนุนจากภาครัฐหรือเอกชน ทำให้การฟื้นฟูบ้านสี่เสาเทเวศร์ไม่สามารถเดินหน้าไปได้ตามแผน ความขัดแย้งเกี่ยวกับสิทธิที่ดินและกรรมสิทธิ์ บ้านสี่เสาเทเวศร์ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีมูลค่าสูง และมีประวัติศาสตร์ยาวนาน การตัดสินใจเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือการใช้พื้นที่ในอนาคตอาจเกี่ยวข้องกันหลายฝ่าย รวมถึงหน่วยราชการและครอบครัวของจอมพลสฤษดิ์ เรื่องเหล่านี้อาจสร้างความซับซ้อนในการฟื้นฟูและการใช้ประโยชน์จากบ้านสี่เสาเทเวศร์ ข้อจำกัดด้านการอนุรักษ์และกฎหมาย สถานที่เก่าแก่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ อาจอยู่ภายใต้ข้อบังคับหรือกฎหมายด้านการอนุรักษ์ ซึ่งอาจมีข้อกำหนดที่เข้มงวดในการบูรณะและใช้ประโยชน์ใหม่ การที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเหล่านี้ อาจทำให้กระบวนการฟื้นฟูช้าลงและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แม้ว่าบ้านสี่เสาเทเวศร์จะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสนใจหรือให้ความสำคัญในการฟื้นฟูบ้านหลังนี้ เรื่องราวของจอมพลสฤษดิ์และยุคที่เขาปกครอง อาจไม่เป็นที่สนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ การขาดการสนับสนุนจากประชาชนจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การฟื้นฟูไม่คืบหน้า ตำนานเรื่องเล่าหลอนเกี่ยวกับวิญญาณของจอมพลสฤษดิ์และพลังงานลึกลับในบ้านสี่เสาเทเวศร์อาจทำให้สถานที่นี้ถูกมองว่าเป็นสถานที่ลี้ลับและน่ากลัว ซึ่งส่งผลต่อความต้องการที่จะฟื้นฟูให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือแหล่งเรียนรู้ที่ผู้คนสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้อย่างสบายใจ การรวมกันของปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้การฟื้นฟูบ้านสี่เสาเทเวศร์ยังไม่สำเร็จตามที่หลายฝ่ายคาดหวัง ทำให้ยังคงเป็นบ้านร้างจนถึงปัจจุบัน บทสรุปนะครับ บทบาทในวัฒนธรรมและความเชื่อของคนไทย บ้านร้างสี่เสาเทเวศร์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสถานที่ที่สะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องวิญญาณ และพลังงานลี้ลับที่ฝังแน่นในวัฒนธรรมไทย คนไทยส่วนมากมีความเชื่อเรื่องของวิญญาณบรรพบุรุษ หรือวิญญาณที่สิงสถิตในบ้านที่เก่าแก่ การเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมความเชื่อและประเพณีของไทย บ้านร้างสี่เสาเทเวศร์จึงเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม นอกจากความลี้ลับและความน่ากลัวที่ยังคงปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณบ้าน บ้านหลังนี้ยังคงเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันในมุมมองคนไทย แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของบ้านสี่เสาเทเวศร์ หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเรื่องราวต่างๆ มาสรุปและเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ หากใครได้ผ่านไปบริเวณบ้านหลังนี้ พบเจออะไรแปลกๆ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ